สวัสดีครับ ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างหรือเปล่า เปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้ว เน็ตช้ามาก คอยดูนะครับ จะทำให้ดู ช่วงที่เชื่อมต่อครั้งแรก เน็ตจะช้ามากครับ ดึงเน็ตไม่ได้เลย เวลาประมาณเกือบหนึ่งนาทีได้ครับ หลังจากข้างบนเนี่ย มันเป็น สี่จี อยู่ใช่ป่ะ สักพักจะเป็นตัว E แล้ว นานพอสมควร เป็นตัว E จนเราออกก่อนนะ ต้องออกจากแอปก่อน รอจนกว่ามันจะขึ้นเป็น สี่จี เราถึงจะเข้าได้อีกครั้งหนึ่ง แบบเนี้ย งงมากเลยครับ นี่ครับ ไม่รู้เป็นเฉพาะเครื่องผมหรือเปล่า ใครรู้เหตุผล คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ